แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัวฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร
รัก
คุณมน
มาลัยสวยแบบนี้ รักทิ้งทำไมอะ รัก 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 รัก
ตะมน
รัก
คุณมน คุณมน คุณมนกลับไปเถอะค่ะ
รักฉันนำอะไรมาคืนเธอ
ไม่ค่ะคุณมน คุณมนกลับไปเถอะค่ะ
อะไรกันเนี่ย นี่ล่ามโซ่กันเลยเหรอ
พี่เจียน พี่เจียน พี่เจียนมานี่เร็วนี่มาช่วยฉันดูอะไรหน่อย
อะไรเหรอ มีอะไรเหรอ
นี่ดูสิ
ว้ายตายสวยเหลือเกิน แล้วทำไมไม่เคยเห็นเธอใส่ชุดนี้เลยล่ะ
พี่เจียนแล้วก็จำไม่ได้เองนะสิ ฉันลืมไปได้ยังไงกันเนี่ย
อะไรเหรอลืมอะไร
ก็จะให้ตะมนเนี่ยเอาแหวนธรรมดาไปมั่นกับหนูวิได้ยังไงล่ะมันก็ต้องชุดนี้สิ ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่สวย
แล้วนี่ลูกชายฉันอยู่ไหน เดี๋ยว พี่เจียน ตะมนอยู่ไหน
ก็เห็นเดินอยู่ที่ เรือนเล็กข้างหลังนะ
อะไรนะ เรือนเล็กข้างหลังเหรอ โอ้ย หนังลัคนา
ฉันยอมให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นตามตาไม่ได้ ทำแบบนี้ มันอะไรมนุษยธรรมมันเกินไปแล้ว รัก ฉันจะช่วยเธอเอง
คุณมน คุณมนอย่าค่ะคุณมนคุณมนอย่าค่ะคุณมน คุณมนค่ะ ปล่อยรักไปตามทางของรักเถอะค่ะ อย่ายุ่งกับรักอีกเลยค่ะคุณมน
เธอถูกขัง ไม่ได้เห็นตะวันแบบนี้เป็นเพราะฉัน แล้วจะฉันอยู่เฉยได้ยังไงรักฉันทำไม่ได้หรอก เป็นไงเป็นกันวันนี้เธอต้องเป็นไทย
คุณมนอย่าค่ะ คุณมนคุณมนอย่าค่ะอย่านะคะคุณมน คุณมนคุณมนปล่อยรักไว้แบบนี้จะดีแล้วค่ะคุณมน แล้วขอร้องค่ะคุณมน คุณมนปล่อยนะคะ คุณมน คุณมนเดี๋ยวคุณหญิงกันค่ะคุณมนไม่ได้ค่ะคุณมนคุณมนอย่าค่ะ
รักยิ่งนี่มันยิ่งเจ็บนะรัก
คุณมน
ฉันบอกอยู่เฉยๆไง
คุณมน
ฉันทำเองรัก
ไม่ค่ะ
อย่าดิ้นได้ไหม
นี่นะคะคุณมน
บอกว่าอย่าดิ้นรัก
คุณมน
เอ้ย
คุณมน คุณมน ไม่ค่ะ
ไอ้ลุงทรพี
คุณมนไปคุณมน
โถ่ มันเกินไปแล้ว ฉันจะคุยกับคุณแม่ให้รู้เรื่อง
คุณมนคุณมน ถ้าคุณมนไปพูดกับคุณหญิงท่านน่ะ คุณหญิงท่านเธอจะยิ่งโกรธเอานะคะ
รักนี่จะห้ามฉันทำไมอ่ะ ในเมื่อเรื่องมันเกิดอะไรมาขนาดนี้แล้วถึงปิดปากเงียบไปก็ไม่เกิดประโยชน์
คุณมนคุณมน รักกราบแล้วค่ะ เห็นแก่รักเถอะนะคะ คุณมนอย่าพูดอะไรกับคุณหญิงท่านเธอเด็ดขาด ถ้าคุณหญิงท่านเธอรู้ว่าคุณมนมาทำอะไรในห้องรัก
คุณพระช่วย นี่แปลว่าตะมนกับยายลักษณ์
ฉันไม่กลัวหรอก ฉันจะไม่ให้คุณแม่มาบงการชีวิตฉันอีกต่อไปแล้ว
คุณมนคุณมน
คุณแม่
ชั่ว เลวเหมือนพ่อแกไม่มีผิด
คุณหญิงคะคุณหญิงคะคุณมนกับรักไม่ได้
หยุดนะ ดังด้าได้ ไม่มีอย่างไร
คุณแม่
ท ทำไม ลักขโมยเขากินเนี่ยมันสนุกนักใช่ไหมฮะ
คุณแม่
ใช่ไหม ใช่ไหม
คุณแม่อย่านะครับคุณแม่ปล่อยรักนะครับผมขอร้องคุณแม่ปล่อยเขาเถอะคุณแม่ครับคุณแม่หยุดเถอะคุณแม่ คุณแม่ ปล่อยเถอะคุณแม่ แม่ครับแม่ปล่อยเขาได้ไหมคุณแม่ปล่อยรักนะครับ คุณแม่ปล่อยครับ คุณแม่
ทับทิม
แกกล้าผลักแม่แกเชียวเหรอ ฮะตะมอน แกกล้าผลักแม่แกเชียวเหรอ แค่ผลัก มันยังน้อยไปมั้งตะมอน ฆ่าฉันเลยสิ แทงมาเลย แทงตรงหัวใจนี่เลยแทงฉันมาเลยแทงฉันมาเลยสิ
คุณแม่ผมขอโทษคุณแม่ผมขอโทษครับผมไม่ตั้งใจ
แทงฉันมาเลย
ผมไม่อยากให้คุณแม่ทำร้ายคนบริสุทธิ์นะครับ
เห็นตำตาขนาดนี้ แกยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกเหรอ ถ้าอีนางผู้หญิงคนนี้ มันไม่ใช่เมียแก แล้วแก เข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
แล้วคุณแม่ตอบผมได้ไหมล่ะครับ ว่าแม่ล่ามโซ่ลัคนาทำไมอะ
ฉันไม่ได้ทำ
ผมไม่เชื่อ ถ้าแม่ไม่สั่งใครมันจะกล้าทำสิ่งที่มันโหดเหี้ยม ไร้มนุษยธรรมแบบนี้ครับ
แกกำลังด่าแม่แกนะ รู้ตัวไหม แกด่าแม่แกอยู่ฉันเป็นแม่แกนะ
ผมก็มาคิดเหมือนกัน ว่าผมจะมีแม่ ที่ใจคออำมหิตผิดมนุษย์ขนาดนี้
หยุดปากชั่วๆของแกได้แล้วนะ ถ้าแกคิดว่าฉันเลวร้ายปานนั้นแล้วก็ แก ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่อีก
คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่เดี๋ยว
ฉันบอกแล้วไงไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ แกจำไว้นะตะมน แก กับฉัน ขาดกัน
คุณแม่ คุณแม่ครับ
แกไม่น่าทำแบบนี้เลย ฉันผิดหวังจริงๆ
ป้าเจียน ป้าเจียนครับป้าเจียน
แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัวฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนรางได้แสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไรเท่านี้ก็สุข